ส่วนราคาทองคำค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นแข็งค่าขึ้นนะคะก็ถือเป็นปัจจัยกดดันพอสมควรนะคะแล้วก็แนวโน้มของทองคำหลังจากที่ปรับตัวขึ้นมาในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมานี่นะขึ้นมาจากประมาณ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย นะคะแล้วก็ไล่เรียงมายืนอยู่เหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้นะคะเมื่อวันศุกร์ราคาร่วงเช้านี้สปอตทองร่วงลงมาอีกต่อเนื่องประมาณเกือบๆจะสิบเหรียญนะคะส่งผลให้ราคาทองของบ้านเราเปิดตลาดในช่วงเช้าลงมา ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะคะคุณผู้ชมสปอตยืนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ขายออก สองหมื่นห้าพันแปดร้อย รูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบสอง บาทขายออก สองหมื่นหกพันสองร้อย บาทค่ะ
ครับส่วน
เพราะฉะนั้นแนวโน้มเป็นยังไง
อืมส่วนทางทองคำนะครับก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันหน่อยนะครับว่าสำหรับทองคำในรอบสัปดาห์นี้นะฮะจะเป็นอย่างไรนะครับไปพูดคุยกับทางประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์นะครับคุณณัฐฑีจุฑาวรากุลนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วครับ
นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณปิยรัตน์คุณธนวรรณ
ค่ะราคาทองคำที่ร่วงมาแบบนี้นะคะเป็นลักษณะของการร่วงเพื่อที่จะพุ่งขึ้นไปต่อในในสัปดาห์นี้ไหมคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำนะคะก็หลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะถือว่ามีการปรับตัวย่อลงนะคะแล้วก็มีการทำจุดต่ำสุดต่ำกว่าสัปดาห์ก่อนที่ทำไว้ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะส่วนสัปดาห์ที่แล้วก็ทำจุดต่ำสุดไว้ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะแล้วก็มีการเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม เหรียญนะคะในสัปดาห์ที่แล้วก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำนะคะหลังจากที่ปรับตัวบวกขึ้นมาต่อเนื่อง สี่ถึงห้า สัปดาห์นะคะก็มีการย่อตัวแล้วก็พักฐานลงมานะคะจากการแข็งค่าของค่าเงิน
ครับ
ยู เอส ดอลลาร์นะคะแล้วก็มีการขายทองกำไรออกมาหลังจากที่ปรับตัวขึ้นมาแรงนะคะจะเห็นได้ว่าอย่างตอนนี้นะคะก็ยังมีความกังวลในด้านเศรษฐกิจโลกชะลอตัวนะคะแล้วก็รวมถึงการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของประเทศต่างๆนะคะที่จะเห็นออกมาไม่ว่าจะเป็นดัชนี พี เอ็ม ไอ ของจีนนะคะต่ำกว่าคาดและทางญี่ปุ่นเองก็ตามนะคะตรงนี้ก็ยังเป็นปัจจัยที่จะกดดันราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะคะประกอบกับปัจจัยทางด้านการแข็งค่าของค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะคะแล้วก็พอมาดูภาพทางเทคนิคแล้วนะคะ การที่ราคาทองคำนะคะสัปดาห์ที่แล้วก็มีการย่อตัวลงมาเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะคะก็ยังมองว่าราคาทองคำอาจจะมีโอกาสที่จะปรับตัวแล้วก็ยังพักฐานอยู่นะคะเพราะฉะนั้นแนวรับของวันนะคะเราให้ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ
ครับ
ถ้าเป็นเงินบาทก็จะตกบริเวณประมาณ สองหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทแล้วก็ที่ระดับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะส่วนแนวต้านของวันนะคะเราให้ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญแล้วก็ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญถ้าเป็นเงินบาทก็จะตกบริเวณประมาณ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทแล้วก็ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
ครับ
สัปดาห์นี้นะคะก็ถ้าโดยภาพรวมแล้วนะคะก็ยังมีโอกาสที่จะย่อตัวชะลอตัวอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ยังให้แนวรับของเราก็จะให้แนวรับของสัปดาห์ไว้ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญนะคะที่ระดับประมาณ สองหมื่นห้าพันสองร้อย บาทส่วนแนวต้านนะคะก็ยังให้แนวต้านที่ระดับเดิมนะคะซึ่งถือว่าเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะที่ระดับประมาณ สองหมื่นหกพันสองร้อย บาทนะคะเพราะจะเห็นได้ว่าอย่างสัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะคะราคาทองคำก็ปรับขึ้นไปถึงแนวต้านแล้วก็มีการย่อตัวลงมาในสัปดาห์ที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคาทองคำปรับขึ้นไปถึงแนวต้านนะคะก็น่าจะมีแรงขายออกมาอีกครั้งนะคะแต่ว่า นักลงทุนก็ยังแนะนำนะคะการที่ราคาทองคำถ้ามีการย่อตัวในสัปดาห์นี้ก็อาจจะเข้ามาสะสมเวลาราคาย่อตัวลงไปบริเวณแนวรับสำคัญสำคัญนะคะส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสัปดาห์นี้นะคะก็ยังให้ติดตามทางด้านสหรัฐอเมริกานะคะจะมีจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์วันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ก็จะมีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนกันยายนซึ่งตรงนี้ก็เป็นปัจจัยที่มีโอกาสที่จะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำได้ค่ะ
ครับ
นอกจากเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ค่อนข้างจะมีผลต่อราคาทองคำในแต่ละค่ำคืนแล้วนะคะ เรื่องความคาดหวังของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนหากว่ามีออกมาจริงๆในเร็วนี้แนวโน้มของราคาทองคำจะขานรับแบบไหนคะ
ค่ะสำหรับทางด้านจีนนะคะถ้ามีการกระตุ้นเศรษฐกิจตรงนั้นก็มีโอกาสที่จะส่งผลบวกต่อราคาทองคำต่อไปได้นะคะเนื่องจากถ้ามีเงินเฟ้อของทางจีนนะคะโอกาสที่จะมีแรงเข้ามาซื้อทองคำมากขึ้นก็ประกอบประกอบกับเดือนนี้นะคะตั้งแต่เดือนนี้จนถึงสิ้นปีนะคะปกติแล้วก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
ความต้องการทาง physical ทองคำก็มากขึ้นไม่ว่าจะจากทางจีนนะคะหรือว่าทางอินเดียนะคะเพราะฉะนั้นมองในระยะยาวจนถึงสิ้นปีนี้โอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นต่อก็มีอยู่ค่อนข้างสูงค่ะ
ค่ะ เป้าสำหรับปีนี้ทางคลาสสิกโกลด์ยังคงเป้าเดิมไหมคะสำหรับทองคำ
ค่ะสำหรับเป้าของปีนี้นะคะทาง Classic Gold Futures ก็ให้เป้าที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณณัฐธีมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รอบสัปดาห์นี้นะคะ แนวโน้มราคาทองคำอาจจะยังพักฐานอยู่นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าใครที่ต้องการจะทยอยสะสมก็สามารถที่จะทยอยเข้าไปเก็บทองคำได้นะคะ แนวรับสำหรับรอบสัปดาห์นี้นะคะ ให้กันไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะ ตีเป็นเงินบาทไทยประมาณ สองหมื่นห้าพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำนะคะ ส่วนแนวต้านนะคะ กรอบค่อนข้างจะกว้างนิดนึงค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะ หรือตีเป็นเงินบาทไทย สองหมื่นหกพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำนะคะ แนวโน้มของทองคำมีโอกาสที่จะเบรกขึ้นไปได้ ต้องติดตามการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐในแต่ละค่ำคืนนะคะ ซึ่งก็จะมีผลแต่ว่าในช่วงสั้นๆ ดูเหมือนแนวโน้มจะยังคงพักฐานอยู่ เพราะฉะนั้นก็ถือเป็นจังหวะที่ดีสำหรับใครที่ต้องการจะสะสมลงทุนในระยะกลางหรือระยะยาวนั่นเองค่ะ